สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านแก่งหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง
สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่อง การเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน มาพบกับคุณครูกัลยาอีกแล้วในคณิตคิดสนุกนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก และตัวเลขไทยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ การเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกและตัวเลขไทยนะคะ เราก็จะเริ่มจากการหาหลัก ก็คือเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ และจากที่เราเรียนเรื่องค่าประจำหลักมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเขียนตัวเลขเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก และตัวเลขไทยได้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเรียกว่าตารางลูกคิดนะคะ ก็คือตารางลูกคิดของครูเนี่ยจะมีหลักและก็ค่าประจำหลัก หลักที่อยู่ท้ายสุดนะคะ เริ่มจากขวามือตรงนี้ท้ายสุดครูจะเรียกว่าหลักหน่วยเนาะ หลักหน่วย ถัดจากหลักหน่วยก็จะเป็นหลักสิบค่ะ อ่า หลักสิบ ถัดจากหลักสิบก็จะเป็นหลักร้อยนะคะ ถัดจากหลักร้อยก็จะเป็นหลักพัน อ่า ถัดจากหลักพันของเราก็จะเป็นหลักหมื่นนะคะ หรือถ้ามีอีกมีเพิ่ม เราก็จะเป็นหลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้านไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมาให้ดูถึงหลักหมื่นเนาะ หลักหน่วยเนี่ยมีถ้าใส่ลูกคิดหนึ่งอันก็จะมีค่าหนึ่ง แต่ถ้าเป็นหลักสิบ ลูกคิดหนึ่งอันจะมีค่าสิบ โอเคไหมคะ หลักร้อยหนึ่งอันก็มีค่าร้อย หลักพันหนึ่งอันก็มีค่าหนึ่งพัน หลักหมื่นหนึ่งอันก็มีค่าหนึ่งหมื่น แล้วถ้าเป็นหลักแสนหนึ่งอันก็มีค่าหนึ่งแสน หลักล้านหนึ่งอันก็มีค่าหนึ่งล้าน โอเคไหมคะ อ่า มาดูเลย ถ้าเป็นแบบนี้บ้าง หลักล้านมีอยู่สามหน่วย เห็นไหมคะ มีอยู่สามห่วงเนี่ย มีลูกคิดอยู่สามอัน ก็เขียนสาม อ่า หลักแสนก็มีกี่อันคะ นับดู สามอัน หลักหมื่น ห้าอัน และหลักพันสีเขียวก็ห้าอัน หลักร้อยนับดูนะคะ หกอัน หลักสิบ เจ็ดอัน และหลักหน่วย เก้า อัน ทีนี้แต่ละอันแต่ละหลักเนี่ยจะมีค่าไม่เท่ากันนะคะอ่ะมาดูเลย ถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้นะคะ ก็คือ สาม สามตัวเนี้ยเนี่ยอยู่ในหลักล้าน โอเคไหมลูก ก็มีค่า สาม ล้าน อ่า เราเรียนเรื่องค่าประจำหลักมาแล้วนะ สาม อยู่ในหลักล้านก็มีค่า สาม ล้าน แล้วก็เอาแต่ละหลักไปรวมกัน สาม อยู่ในหลักแสนก็มีค่า สามแสน ห้า อยู่ในหลักหมื่นก็มีค่า ห้าหมื่น ห้า อยู่ในหลักพันก็ต้องมีค่า ห้าพัน หก อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า หกร้อย เจ็ด อยู่ในหลักสิบก็มีค่า เจ็ดสิบ และ เก้า อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าแค่ เก้า โอเคไหมคะ ทีนี้เราจะเขียนตัวเลขได้เนี่ย เราต้องเอาตัวเลขทั้งหมดที่มีแต่ละหลักเนี่ยมารวมกัน ซึ่งจากภาพเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ว่า สามล้าน กับ สามแสน กับ ห้าหมื่น กับ ห้าพัน กับ หกร้อย กับ เจ็ดสิบ กับ เก้า หน่วย โอเคไหมคะ ทีนี้เราได้แล้ว เราก็มาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้เลย ได้ดังนี้ค่ะ อย่าลืมนะ นับจากหลักหน่วยไป สาม ตัว ใส่ลูกน้ำเสมอ โอเคไหมคะ ครบ สาม ตัว ใส่ลูกน้ำเสมอ อ่า แบบนี้ก็จะได้เป็น สามล้าน สามแสน ห้าหมื่น ห้าพัน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่า ง่ายมากๆเลยใช่ไหม ทีนี้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ ก็เขียนเป็นตัวเลขไทยได้เหมือนกัน ก็จะได้แบบนี้ค่ะ สามล้าน สามแสน ห้าหมื่น ห้าพัน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นเอง ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่า และยังสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือ ก็คือเป็นคำอ่านที่เราอ่านเนี่ยนะคะ ก็จะได้ว่า สามล้าน สามแสน ห้าหมื่น ห้าพัน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ อ่า ไปดูอีก สักข้อหนึ่ง อ่า ดูนะคะ หลักล้านมีกี่อันเอ่ย หนึ่งอัน ก็ใส่หนึ่งนะคะ หลักแสนมีอยู่ สามอัน หลักหมื่นมีไหมคะ ไม่มีใส่ศูนย์ หลักพันมีไหม ไม่มี ใส่ศูนย์ค่ะ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยมีกี่อันคะ นับให้ไวเลย หลักร้อยมีห้าอัน และหลักสิบมีหนึ่งอัน หลักหน่วยก็มีหนึ่งอันเช่นกัน ทีนี้เราได้ตัวเลขประจำแต่ละหลักแล้ว เราก็เอาแต่ละหลักมารวมกันค่ะ หลักไหนไม่มีเราก็ไม่ต้องรวม หลักแบบนี้เราก็จะได้เท่าไหร่คะ หนึ่งล้าน สามแสน หมื่นมีไหมคะ ไม่มี ศูนย์หมื่น ศูนย์ อยู่ในหลักพันก็ไม่มี ห้าร้อย หนึ่งอยู่ในหลักสิบ มีไหมคะ หนึ่งสิบ หนึ่งสิบ ไม่มี ก็ต้องอ่านว่าสิบไปเลยนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบก็มีค่าสิบ และหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าหน่วย อ่า เอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันก็จะได้ดังนี้ค่ะ ลูกคิดจะแสดงให้เราเห็นว่า หนึ่งล้านกับสามแสนกับศูนย์หมื่นกับศูนย์พันกับห้าร้อยกับหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วย พอได้แล้วให้นำตัวเลขทั้งหมดมาเขียนเรียงกันเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกแบบนี้ค่ะ แต่อย่าลืมครบสามตัว เมื่อไหร่ใส่ลูกน้ำคั่นไว้เสมอนะคะ เราก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกได้ก็สามารถเขียนตัวเลขไทยได้เหมือนกัน โอเคไหมคะ และยังเขียนเป็นตัวหนังสือได้อีกดังนี้ค่ะ หนึ่งล้านสามแสนห้าร้อยสิบเอ็ด โอเคนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมเด็กๆ ง่ายสุดๆเลย ต่อไปค่ะ อ่า ทีนี้มีหลักล้านมีกี่หน่วยคะ นับดู แต่ละหลักเนี่ยครูลืมบอกไป แต่ละหลักต้องมีลูกคิดมากสุดแค่กี่อันนะคะ อ่า เก้าอัน มีสิบอันไม่ได้นะคะ ถ้ามีสิบอันเราต้องปัดไปเป็น อ่า อยู่ในอีกหลักหนึ่งที่มีค่ามากกว่านะคะ อ่า หลักล้านมีทั้งหมดกี่อันคะ เก้า หลักแสนมีหนึ่ง หลักสี่ หลักหมื่นมีสี่ หลักพันก็มีสี่ หลักร้อยมีไหมคะ ไม่มีใส่ศูนย์ค่ะ หลักสิบมีเก้า และหลักหน่วยก็มีศูนย์ ได้ตัวเลขเสร็จแล้วเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันค่ะ ก็จะแสดงได้ว่า เก้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน หลักร้อยไม่มีก็เป็น เก้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือนะคะ ทีนี้ได้เป็นตัวหนังสือเสร็จแล้วเขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ เก้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าสิบ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ ตัวเลขไทยได้ก็ต้องเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้เหมือนกันค่ะ ครบสามตัวใส่ลูกน้ำเสมอนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ไปต่อค่ะ อ่า สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมเด็กๆ ก็คือถ้าดูจากลูกคิดนะคะ นักเรียนก็สามารถนับลูกคิดในแต่ละหลักได้เลย แต่อย่าลืมหนึ่งหลักมีลูกคิดไม่เกินเก้าเม็ดนะคะ เก้าอันนะคะ ถ้ามันเกินเก้า เช่นถ้าหลักหน่วยมีสิบอัน แล้วก็ต้องปัดเป็นหนึ่งสิบ ใช่ไหมคะ อ่า แบบนี้หรือถ้าหลักสิบมีสิบอัน เราก็ต้องปัดเป็นหนึ่งร้อยแบบนี้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ